แน่นอนครับว่าทุกคนก็น่าจะรู้จักฉาก Jumpscare ที่ไม่ว่าจะเป็นหนังเกม ผู้สร้างสื่อบันเทิงเหล่านั้นเนี่ยก็มักจะใส่ฉากนี้เข้ามา เพื่อสร้างความตกใจให้กับเรา ซึ่งในวิดีโอเกมสยองขวัญหลายตัวนะครับก็ได้มีการใส่ฉากเหล่านี้ออกมาเยอะมากๆ มีการใส่ศัตรูใส่ผีมาหลอกเรา ไล่ตามเราแบบไม่ทันตั้งตัวทำให้เรานะครับรู้สึกตื่นเต้นรับมือไม่ทัน และทำอะไรไม่ถูก แต่รู้หรือไม่ว่ามันก็มีบางวิดีโอเกมนะครับที่เกมนั้นเนี่ยไม่ใช่เกมสยองขวัญเลยนะ แต่ทางผู้พัฒนาเนี่ยก็ได้มีใส่ฉาก Jumpscare เข้ามาเซอร์ไพรส์เราแบบไม่ทันตั้งตัวเช่นกัน ซึ่งมันก็จะมีหลายรูปแบบมากๆ ไม่ใช่แค่ผีอย่างเดียวด้วย ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้พวกเรา G-Content ก็จะมานำเสนอวิดีโอเกมกับฉาก Jumpscare ที่ไม่ได้อยู่ในเกมสยองขวัญ และก่อนที่เราจะไปชมกันนะครับ ผมก็ต้องฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับจระเข้ในเกม Far Cry สาม Far Cry เป็นเกมแนวแอคชั่น Open World มุมมองบุคคลที่ หนึ่ง จากทาง Ubisoft ซึ่งเกมภาคนี้เป็นเกมที่ทำให้ซีรีส์ Far Cry เนี่ยโด่งดัง และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง โดยตัวเกมจะเล่าเรื่องถึงตัวเอกที่ออกไปปาร์ตี้กับเพื่อนบนเกาะแห่งหนึ่ง บนเกาะแถบโซนบ้านเราเลย แต่พวกเขานะครับก็กลับถูกลักพาตัวไป โดยหมายจะถูกเรียกค่าไถ่ ซึ่งเราที่เป็นตัวเอกนะครับก็หนีออกมาได้ และก็มีจุดประสงค์ที่จะต้องช่วยเหลือเพื่อนออกมาให้หมด ซึ่งจุดเด่นของเกม Far Cry สาม นอกจากการเข้าไปยิงศัตรูทำภารกิจบุกรังศัตรูต่างๆแล้วนั้น ตัวเกมยังมีจุดเด่นคือการล่าสัตว์ป่า เพื่อเอาเนื้อเอาหนังมาคราฟอุปกรณ์ต่างๆ มีการเก็บสมุนไพร และหนึ่งในสัตว์ป่าที่ดุร้ายมากๆนะครับก็คือจระเข้ ซึ่งถ้าหากว่าคุณนะครับทำตัวสบายๆว่ายลอยน้ำอยู่บนลำคลอง หรือกำลังวิ่งหนีเหล่าศัตรูด้วยการลงน้ำ คุณอาจจะเจอเหล่าจระเข้ที่จะบุกเข้ามาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัว โผล่มากัดแบบเซอร์ไพรส์ ซึ่งถ้าหากว่าคุณนะครับไม่ได้ตั้งสติกดปุ่มที่ขึ้นมาบนหน้าจอไม่ทัน ตัวละครของคุณก็น่าจะเจ็บหนักเลย ทิทาเนีย จากเกม Final Fantasy สิบสี่ Final Fantasy สิบสี่ คือเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี สุดโด่งดัง จากซีรีส์ Final Fantasy ซึ่งก็เปิดให้บริการมากว่า สิบสาม ปีแล้ว ซึ่งตัวเกมก็ยังมีฐานแฟนที่เล่นอยู่มากมาย รวมถึงยังมีอัปเดตใหญ่ๆออกมาอยู่ตลอด และในส่วนเสริมของเกมอย่าง Shadowbringer ที่จะมีอยู่หนึ่งเรื่องราวที่จะบอกเล่าโลกอันสวยงาม เกี่ยวกับถิ่นที่อยู่อาศัยของเหล่าภูต ซึ่งถูกปกครองโดยราชาของภูตอย่างทิทาเนีย แต่ว่าเหล่าภูตพวกนี้กลับถูกแสงกลืนกิน ให้กลายเป็น Lightbringer ตัวเรานะครับในฐานะนักรบ ก็ต้องออกทำภารกิจเพื่อปลดผนึกพวกเขา ซึ่งเราก็จะได้รับรู้เรื่องราวต่างๆของราชาทิทาเนีย ผ่านการเล่นและ cutscene ซึ่ง character ของราชาทิทาเนียที่ถูกแสงกลืนกินไปแล้วเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวมากๆ มีความเป็นผีสางและมีฉากหนึ่งนะครับที่เธอเนี่ยโผล่มา jumpscare เราบนหน้าจอ มีสภาพราวกับหลุดออกมาจากหนังผียังไงอย่างนั้นเลยนะครับ Man-Bat จากเกม Batman Arkham Knight Batman Arkham Knight เป็นบทสรุปซีรีส์เกมไตรภาคตระกูล Arkham และยังเป็นบทส่งท้ายของแบทแมนในซีรีส์นี้อีกด้วย โดยใน Batman Arkham Knight นะครับจะเล่าเหตุการณ์หลังจากที่ศัตรูคู่อริอย่างโจ๊กเกอร์ได้ตายลงไปแล้ว แต่กลับมีศัตรูหน้าใหม่เข้ามาแทนก็คือ Arkham Knight ซึ่งภายในเกมเราจะได้โลดแล่นไปในเมืองกอตแทมทั่วเมือง สามารถสำรวจเมืองกอตแทมได้แบบ Open World อีกยังได้พบเจอศัตรูของเหล่าแบทแมนที่มากหน้าหลายตา และภายในเกมนี้นะครับก็จะมีศัตรูตัวหนึ่งของแบทแมนที่ทำให้เราเนี่ยตกใจสะดุ้งโหยงกันไปตามๆกัน นั่นก็คือตัวละครอย่างแมนแบทมนุษย์ที่สามารถเปลี่ยนเป็นมนุษย์ครึ่งค้างคาวได้ ซึ่งในฉากแรกที่เราเจอศัตรูตัวนี้ มันก็โผล่มาแบบ jumpscare มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยครับ ซึ่งภารกิจในเกมเราที่เป็นแบทแมนนะครับก็จะต้องทำการมนุษย์ครึ่งค้างคาวคนนี้กลับคืนส่งตำรวจ Reaper Leviathan จากเกม Subnautica Subnautica เป็นเกมแนว Survival จากทางผู้พัฒนา Unknown World Entertainment ซึ่งตัวเกมจะให้เราได้สำรวจโลกใต้ทะเลต่างดาว ผจญภัยในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ หาเสบียง craft ของ และเอาชีวิตรอด ซึ่งถึงแม้ว่าตัวเกมจะนำเสนอบรรยากาศอันสวยงามในโลกใต้ทะเล แต่ตัวเกมก็ยังนำเสนอบรรยากาศอันน่ากลัว และความอันตรายในโลกใต้ทะเลเช่นกัน โดยภายในเกมนี้นะครับจะมีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Reaper Leviathan ซึ่งจะเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ที่มันจะโผล่มาไล่ล่าคุณแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว ตัวมันจะสามารถสร้างเสียงคำรามอันดังสนั่นเกิดขึ้นรอบๆตัว และทำให้คุณได้เผชิญกับความกลัวสุดขีด จากเกมสบายๆมีความสุขกลายเป็นเกมระทึกในทันที Dead Hand จากเกม The Legend of Zelda Ocarina of Time The Legend of Zelda เป็นซีรีส์เกมใน Action Adventure ของทาง Nintendo ที่อยู่กับเรามานานหลายปีมาก และก็ออกมาด้วยกันหลายภาค และเกมภาค Ocarina of Time ที่ลงให้กับเครื่อง Nintendo หกสิบสี่ เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ก็เป็นภาคที่ได้รับความวิจารณ์ที่ดีมากๆ และเป็นหนึ่งในภาคที่ดีที่สุดของเกมซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้ ซึ่งปกติแล้วเกม The Legend of Zelda เนี่ยจะเป็นเกมที่มีธีมเป็นแนวแฟนตาซี ภาพจะมีความสดใสสดใสหน่อย แต่ว่าในเกม The Legend of Zelda Ocarina of Time นะครับจะมีศัตรูตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Dead Hand ซึ่งศัตรูตัวนี้นะครับก็จะมีรูปร่างเป็นมือ มีแขนที่ยาวผิดมนุษย์มานานแล้วก็บิดเบี้ยว และเมื่อเราเข้าไปใกล้ๆนะครับ Dead Hand จะทำการจับเราแล้วก็ล็อกหัวเราไว้กับที่ แบบที่เราไม่ทันตั้งตัว และร่างจริงของมันก็จะแสดงออกมา และทำการกัดเรา ถึงแม้ว่าศัตรูตัวนี้นะครับจะเป็นศัตรูแค่ระดับ mini boss เอาชนะไม่ยากมาก แต่ว่าศัตรูตัวนี้มีบุคลิกที่น่ากลัว บรรยากาศเพลงที่เจอก็จะมีความสยองขวัญ บิวอารมณ์ความน่ากลัวได้ดีมากขึ้นไปอีก Evil Piano จากเกม Super Mario หกสิบสี่ Super Mario หกสิบสี่ เป็นเกมจากซีรีส์ Mario และเป็นภาคที่เปลี่ยนจากเกมภาพ ทู ดี ในภาคก่อนๆ กลายเป็นเกม ทรี ดี ซึ่งตัวเกมภาคนี้ก็ค่อนข้างโด่งดัง และก็ได้รับความวิจารณ์ที่ดีมากๆ แน่นอนครับว่าเกม Mario เนี่ยเป็นเกมใสๆ มีความน่ารักเหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัย แต่ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่าภายในเกมนี้มันมีอยู่ด่านหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Big Boo Haunt ซึ่งจะมีธีมที่เป็นบ้านผีสิง ที่ข้างในจะเต็มไปด้วยผีสางต่างๆ ซึ่งแน่นอนครับว่าผีส่วนใหญ่ในเกม Mario เนี่ยก็จะไม่ได้มีความน่ากลัว ผีต่างๆก็จะมีความน่ารักในแบบของตัวเอง แต่มันมีศัตรูตัวหนึ่งภายในเกม Super Mario หกสิบสี่ ที่มันค่อนข้างน่ากลัวมากๆ โดยศัตรูตัวนั้นนะครับก็คือเจ้า Evil Piano ซึ่งตอนแรกตัวละครตัวนี้จะเป็นเหมือนเปียโนปกติเลยครับ ซึ่งมันก็จะทำการเอาตัวเองไปเนียน แซงว่าตัวเองเป็นเปียโนปกติ ซึ่งถ้าหากว่าคุณเข้าไปใกล้ๆมันในขณะที่คุณกำลังสำรวจพื้นที่อยู่เนี่ย คุณก็อาจจะต้องสะดุ้งครับ เพราะว่าเปียโนตัวนี้ก็จะขยับทันทีและก็จะงับคุณแบบ jumpscare ในแบบที่คุณตั้งตัวไม่ทันเลย ก็จบแล้วครับกับเกมทั้งหมดที่พูดไป ถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปนี้ กับผมก็ต้องฝากท่านช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ การกด Subscribe ของท่านมันเป็นกำลังใจมากๆเลย แล้ววันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ